ไอ้ดำ ไหนบอกมึงจะไม่ทำแบบนี้อีกไง นี่อะไร ฮะ นี่อะไร หมามันเคยกินขี้ ต่อให้มีเพดดิกรีอ่ะมันก็ยังแดกขี้เหมือนเดิม
นี่มึงกล้าได้ยังไงมาแอบดูโทรศัพท์กู ที่กูอ่ะคบกับน้องเขาอ่ะ แล้วไง มึงดูสารรูปมึงสิ แต่งตัวก็อย่างกับป้า หน้าตานะมีแต่กระมีแต่ฝ้า ไม่พอ กลิ่นตัวมีแต่กลิ่นน้ำมัน วันๆอ่ะหาแต่เรื่อง กูละเบื่อเบื่อที่เห็นขี้หน้ามึงอ่ะ แล้วน้องเขาอ่ะทั้งสาวทั้งสวยแต่ไม่พอนะเอาใจเก่งต่างหาก
มึงหยุดพูดได้แล้ว กูเป็นแบบนี้ทุกวันนี้ก็เพราะใคร ไม่ใช่เพราะมึงเหรอ กูต้องทำงานบ้านทำกับข้าวให้มึง ดูแลมึงทุกอย่างเนี่ย แล้วมึงมาทำแบบนี้กับกูนะ มึงมึงมันไอเดรคุณ มึงจำไม่ได้เหรอว่ามึงมีทุกวันนี้เพราะใครอ่ะไม่ใช่เพราะพ่อแม่กูเหรอ ที่เอาเงินให้มึงไปสร้างเนื้อสร้างตัว มึงมันสารเลวมึงมันเหี้ยมึงมันเหี้ยที่สุด
มึงหยุด
ไอ้ชั่ว บอสคะ ซินขอลาอาทิตย์หนึ่งค่ะ
เป็นอะไร ทำไมทำหน้าแบบนั้น เกิดอะไรขึ้น
คือ สามีฉันมีชู้อีกแล้วค่ะ ฉันไม่รู้จะต้องทำยังไงอะ
เธอจะร้องไห้ทำไม ร้องไปมันก็ไม่ช่วยอะไรหรอก นี่ฉันถามเธอตรงๆนะ เธอเคยคิดที่จะหย่ากับสามีเธอไหม
เมื่อก่อนไม่เคยจะคิดเลยค่ะ แต่ตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง มันสุดจะทนแล้วจริงๆ
อืม ดี งั้นเธอทำตามที่ฉันบอก แต่เธอต้องทำใจไว้นะ สามีเธออะอาจจะหย่ากับเธอ หรือไม่เขาก็อาจจะกลับมาง้อเธอ
ค่ะ ซินจะทำตามที่บอสบอก
เย็นนี้เลิกงานกลับบ้าน เธออย่าร้องไห้ อย่าฟูมฟาย ทำตัวปกติเข้าไว้ ไปเก็บเสื้อผ้าทุกอย่างออกจากบ้านนั้น แล้วเธอก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านเพื่อนเธอสักช่วงหนึ่ง เขียนจดหมายทิ้งไว้ให้เขา เขียนแค่ประโยคเดียวสั้นๆก็พอ ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ดูแลกัน ลาก่อน จำไว้นะ ไม่ว่าสามีเธอจะส่งข้อความ หรือว่าโทรหาเธอ เธอห้ามรับ ห้ามตอบ
บอสคะ สามีฉันเขายังไม่โทรมาหาฉันเลยอะค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจ เธอห้ามโทรหาเขา หรือว่าส่งข้อความหาเขาเด็ดขาด เข้าใจไหม
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เธอไปหาทนายนะ ทำใบหย่า แล้วส่งไปรษณีย์ไปให้เขาด้วย
ค่ะบอส บอสคะ วันนี้สามีดิฉันส่งข้อความมาด้วยค่ะ บอกว่าถ้ามึงแน่จริงอ่ะ มึงไม่ต้องกลับมาอีก เนี่ยค่ะ
ไม่ต้องสนใจ เออ ว่าแต่เธอมีอะไรที่ชอบไหมอะ
เอ่อ
เอ่ออย่างเช่นฟิตเนสร้องเพลง หรือว่ากิจกรรมอะไรก็ได้ที่เธอชอบอะไรเงี้ย
ความจริงแล้วอ่ะซินอยากเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน ส่วนฟิตเนสซินก็อยากเข้าเหมือนกันเพราะว่าซินอยากดูแลตัวเองอะค่ะ
ดี ถ้าอย่างนั้นนะ วันเนี้ยเธอไปหาอาจารย์สอนพิเศษภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน แล้วก็หลังจากนี้ก็ไปฟิตเนสกับฉันทุกวัน
ความจริงแล้วซินก็อยากทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่ากลัวเปลืองเงินแล้วก็ไม่มีเวลาเลย เออบอสคะแต่ว่าทำแบบนี้แล้วมันจะทำให้สามีฉันกลับมายังไงอะคะ
ขนาดเธออะยังไม่รักตัวเองเลย แล้วใครมันจะมารักเธอ การเริ่มต้นที่ดีที่สุดเนี่ยนะ คือการหันมารักตัวเอง ทำในสิ่งที่เธอชอบ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีเองนั่นแหละ
ค่ะบอส
Take responsibility of your own happiness. Never put it in other people's hands.
รับผิดชอบความสุขของตัวเอง อย่าวางมันไว้ในมือคนอื่น
Yeah, so good. โอเค นั้นต่อไปเราเรียนภาษาจีนกันนะ
ค่ะ
คำนี้นะคะ 加油
加油
明天会更好
明天会更好
เอ้很棒哦很棒很棒来ดูต่อไปนะคะคำนี้นะคะ
เอ่อบอสคะ วันนี้สามีดิฉันส่งข้อความมาอีกแล้วค่ะ บอกว่าได้รับใบหย่าแล้ว
ไม่ต้องสนใจหรอก แล้วก็ไม่ต้องตอบกลับอะไรทั้งนั้น ตั้งใจทำงาน ไป ออกกำลังกายกันต่อเถอะ
บอสคะ วันนี้มันโทรมาหาฉันแล้วอะค่ะ แต่ว่าฉันไม่ได้รับนะ แล้วมันก็ส่งข้อความมาว่าอยู่ที่ไหน ทำอะไรอยู่ อยากเจอ พ่อแม่มันก็โทรมาหาฉัน ฉันก็ไม่รับเหมือนกันค่ะ
อืม ดี ไม่ต้องรับสาย ไม่ต้องตอบกลับอะไรทั้งนั้น
ค่ะ บอสคะ วันนี้เขาส่งของขวัญมาให้ซินด้วยนะคะ เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมที่ซินอยากได้ แล้วก็ส่งข้อความมาขอโทษซินด้วยนะคะ บอสรู้ไหมว่ากระเป๋าใบเนี้ยซินอยากได้มาก วันเกิดอะซินเคยขอให้เขาซื้อให้ เขาด่าซินแทบตายนะ บอกว่าสารรูปอย่างซินอะไม่เหมาะกับใช้กระเป๋าแบบนี้หรอก แต่ดูจากพฤติกรรมครั้งนี้แล้วอะซินว่าเขาคงสำนึกผิดจริงๆอะอืมบอสคิดว่าซินควรจะตอบกลับข้อความเข้าไปดีไหมคะ
ไม่ เธอห้ามตอบกลับเด็ดขาด จำไว้นะซิน คนที่เธอต้องรักแล้วก็ต้องแคร์น่ะ คือตัวเธอเอง ไม่ใช่เขา ความรักอ่ะ มันก็แค่ส่วนหนึ่งของชีวิต แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ที่เขากล้าทำแบบนี้กับเธออะ ส่วนหนึ่งมันก็มาจากตัวเธอเอง เพราะเธอไม่รู้จักสร้างกฎเกณฑ์ให้เขา เขาก็เลยทำร้ายเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ ความผิดทั้งหมดส่วนหนึ่งอ่ะ มันก็มาจากตัวเธอนะซิน
บอสคะ เขาเป็นคนทำผิดอะทำไมบอสพูดเหมือนกับว่าซินเป็นคนทำผิดล่ะคะ
อ่ะ เธอเอาหนังสือเล่มนี้ไปอ่านนะ คืนนี้เธอไปนอนที่โรงแรม หาบรรยากาศที่มันดีๆหน่อย ปิดเครื่องแล้วก็อยู่กับตัวเอง คิดถึงเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเธอ แล้วหนังสือเล่มนี้มันจะช่วยให้เธอค้นพบตัวเอง จงใช้สติและปัญญา ค่อยๆคิด ว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ให้เธอเขียนข้อผิดพลาดทั้งหมดออกมา แล้วเธอจะเข้าใจ ว่าตั้งแต่เล็กจนโต การเป็นคนไม่มีหลักการ ใช้ชีวิตโดยปิดกั้นอิสระทางความคิด และอิสรภาพในการใช้ชีวิต มันเป็นเหตุผลทำให้ชีวิตล้มเหลว
บอสคะ ซินได้มาคิดทบทวนตัวเองแล้วนะคะ ว่าความรักที่ซินผูกมัดเขา เพื่อที่ไม่อยากเสียเขาไปอะ ที่ผ่านมา ซินทำผิดหมดเลยค่ะบอส ซินคิดว่า ตราบใดที่ซินทำดีเพื่อเขาทำทุกอย่างให้เขา เขาจะรักและหวงแหนซิน แต่มันไม่ใช่เลยค่ะบอส เขาไม่เคยให้เกียรติซินเลยเขาไม่เคยเห็นความดีของซินเลยค่ะบอส
นี่ก็เป็นเพราะว่าเธอรักเขามากเกินไป จนลืมรักตัวเอง จำไว้ เมื่อไหร่ที่เธอหันกลับมารักตัวเอง ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไป เธอจะเลิกมองหาความเติมเต็มจากตัวเขา และกลับมาเป็นตัวของตัวเอง เธอน่ะ มีค่าพอที่จะได้รับสิ่งดีๆในชีวิตนะซิน
ซินที่รัก ที่ผ่านมาผมรู้ตัวว่าผมผิดไปแล้ว และต่อไปอ่ะผมสัญญานะว่าผมอ่ะจะไม่ทำแบบนั้นอีก ตอนเนี้ยผมไม่ได้ติดต่อกับน้องเขานานมากแล้วนะ คือแล้ว เนี่ยเป็น เอ ที เอ็ม ของผม ต่อไปอ่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ในบัญชีอ่ะ ผมจะให้ที่รักเป็นคนดูแลนะ ผมขอโทษนะ ยกโทษให้ผมได้ไหม ซิน
บอสคะ เขามาง้อฉันแล้วค่ะ มาง้อถึงหน้าบริษัทเลยค่ะ เขาคงรู้สึกผิดแล้วอะ เอ่อ บอสว่าฉันควรให้อภัยเขาดีไหมคะ
ตอนเนี้ย มันก็อยู่ที่เธอตัดสินใจเองแล้วนะ ถ้าเธอเลือกที่จะให้อภัยเขาอ่ะ ก็อย่าใจง่ายเกินไป ให้เขารู้สึกเจ็บปวดในสิ่งที่เขาได้ทำกับเธอ เขาจะได้ไม่ทำแบบนั้นอีก จำไว้นะ เป็นตัวของตัวเองเนี่ย ดีที่สุดละ ส่วนฉันเนี่ย ก็ทำได้แค่ ให้คำแนะนำกับเธอเท่านั้นแหละ เพราะว่าโชคชะตาเนี่ย มันอยู่ในกำมือเธอแล้ว เธอสามารถกำหนดชีวิตตัวเองได้
ค่ะบอส ฉันเข้าใจแล้ว และฉันก็คิดแล้วว่าจะต้องทำยังไงต่อ
ที่รัก วันนี้ผมอะ ทำข้าวมันไก่มาให้คุณนะ
โห น่ากินจังเลย
อ๋อแต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาน้ำจิ้มให้
ที่รักขอน้ำซุปด้วยนะ
ครับ
ฮัลโหลค่ะบอส ขอบคุณบอสมากๆเลยนะคะ ตอนเนี้ยสามีซินอะตามใจซินทุกอย่างเลย ทำกับข้าวให้กินทุกวัน ดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ ต้องขอบคุณบอสอีกครั้งนะคะ ที่ทำให้ซินรู้ว่าการรักตัวเองอะ ทำให้เราอะมีความสุขทั้งกายและใจ